สวัสดีครับและอยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครและยืนยันตัวตนกระดานเทรดของ FTX นะครับเป็น กระดานเทรดคู่แข่ง ทางเลือกใหม่ของ Binance นะครับผมก็อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆว่าเออเว็บเทรดตัวนี้นะครับก็ หากใครที่สนใจก็สามารถสมัครไว้ได้นะครับเผื่อบางที เว็บเทรดบางเว็บเทรดนะครับอาจจะมีการที่ มีกฎเกณฑ์ค่อนข้างเยอะหรือนู่นนี่นั่นนะครับก็เราอาจจะมีแบบไว้หลายๆกระดานเทรดเพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักเทรดอย่างเราๆนะครับก็คือแบบว่าเพิ่มทางเลือกในการเทรดอะไรประมาณนี้เนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ใช้ iOS หรือ Android นะครับมันก็ สามารถค้นหาได้นะครับใน App Store หรือ Play Store เนาะเข้ามาเดี๋ยวบางคนอาจจะงงพิมพ์คำค้นหาว่า FTX เนาะแล้วมันจะมีแบบ FTX แบบ Pro กับ FTX Trade BTC อะไรประมาณเนี้ยไอตัวตัวเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นแบบการเงินเฉยๆนะมันเป็นแบบที่บอกราคาหรือไว้ดูราคาอะไรประมาณนี้นะอ่าแต่กระดานเทรด FTX เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีรูปกราฟรูปอะไรก็ให้เพื่อนๆเลือกติดตั้ง FTX แบบ Pro นะอ่าสำหรับใครที่โหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาได้เลยแล้วก็สามารถเลือกภาษาได้ที่มุมขวาบนตรงนี้นะฮะใครอยากใช้ภาษาไหนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยส่วนปอมก็ขอเป็นภาษาไทยแล้วกันนะอ่า และทีนี้นะครับใครที่จะสมัครนะครับให้เพื่อนๆมองคำว่าภาษาอังกฤษตรงนี้เห็นไหมตรงตุ่มๆเนี่ยที่ปอมวงวงอ่าให้กดไปเลยในการสมัคร user นะครับตรงนี้นะครับเราก็จะต้องใส่อีเมลแล้วก็ confirm อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ใส่โค้ดนะครับเออในส่วนตรงนี้นะครับสมัครผ่านลิงก์ของปอมที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะได้ รับส่วนลดค่า fee เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมในการเทรดนะครับจะเสียอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ เปอร์เซ็นต์ เป็นค่าแก๊สนะครับก็เอา ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ เนี่ยไปลบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ส่วนลดไปอีกเอ้าหลังจากที่เพื่อนๆกรอกรหัสเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยเลื่อนปุ่ม มาแบบว่าประมาณ feel แบบต่อจิ๊กซอว์เนี่ยเออเลื่อนให้ตรงพอตรงแล้วก็ปล่อยก็เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะถามอันนี้เป็นแบบแล้วแต่เครื่องโทรศัพท์นะครับ iPhone มันก็จะมีแบบให้อนุญาตแจ้งเตือนนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างนี้นะอ่าก็อนุญาตไปก็ได้ อ่าแล้วในส่วนนี้ Face ไอ ดี คืออันนี้ยังไม่เอาแล้วกันเนาะอ่าในส่วนการยืนยันตัวตนเนี่ยก็ง่ายมากเลยให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ชื่อเต็มประเทศที่พักอาศัยแล้วก็จังหวัดวันเดือนปีเกิดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับก็สามารถกด start ด้านล่างได้เลยอ่ามาในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะถามคำว่าเออความรักษาความปลอดภัยเนี่ยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะให้ใช้ สอง เอฟ เอ หรือ Google หรือ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนความปลอดภัยนะครับในส่วนตรงนี้ปอมขอข้ามไปก่อนละกันยังไม่ใช้เนาะอ่ะพอสมัครเสร็จแล้วยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูการที่ในส่วนตรงที่คำว่าผู้ใช้งานด้านล่างนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีแจ้งว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยเปิดการใช้งานซื้อขายแบบ สองพัน ยู เอส ดี นะครับอ่าเราก็กดคลิกเข้าไป อ่าแล้วเราก็มายืนยันตัวตนระดับเลเวลหนึ่งอ๋อกี่นี้นะครับแค่เรากรอกชื่อกรอกอะไรเนี่ยเราก็ยืนยันตัวตนเลเวลหนึ่งเสร็จละอ่าในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ สามารถโอนเงินเข้ามาเทรดได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงในคลิปต่อไปนะครับผมจะทำคลิปสอนวิธีการโอนเหรียญเข้ามาเทรดใน FTX แล้วก็จะสอนรีวิววิธีการใช้งานต่างๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจะจากกันอยากจะให้เพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์